Happy birthday to you.
เอ๊ะมันนั้นได้ละได้ละ
Happy birthday, happy
Happy
ตบมือด้วย
birthday,
birthday
happy
Happy birthday to
birthday to you.
you.
โอ้
Ooh,
เก่งจังเลยตบมือตบมือ
เย่ด้วยเย่ด้วย
yeah.
เย่ด้วยเย่
เย่
Yeah.
โอ้ยมีม่อนด้วย
โอ
อันนี้อะไรลูก
เนี่ยมีม่อนด้วย
้ เฮ้ยอ้าว
อ่ะอุ้ม
อุ้มขอบคุณนะครับ
ดูดู ดูให้ดูนี่ก่อน
เย้
แล้วก็หันไปหาพ่อ
อืม
อ่ะถือถือ
อืม
หันท้อง
ไว้พ่อดูยิ้มเอาไว้ใกล้ๆแก้มเอาไว้ใกล้ๆแก้ม
ยิ้ม <laughs> โอ้โห
เออ
อร่อยเหรอลูก อ่า ลูกกินเลย
ตายตายอร่อยใหญ่
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
ไม่อร่อยไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
อร่อยไหมครับม่อน
อร่อยไหมลูกบอกพ่อสิ
ยิ้ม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 
อ้าม
อร่อยจังอย่างเงี้ยเหรออร่อยจังใช่ไหม
<laughs> อืม ถ้ากินข้าวเก่งเหมือนกินเค้กนี่
ทำไมไม่ค่อยกินข้าว
จะดีมากเลย
ร่วง
แต่ไปโรงเรียนน่ะครูบอกเบิ้ลนะ
ขอขอเบิ้ลขอ
เหรอ
ขอ
อ้าวแสดงว่าที่
เพิ่ม
ขอ
ทำไม่
เดี๋ยว
แปด
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ที่บ้านไม่อร่อยแล้วอย่างเงี้ย
no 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 no
<laughs>
no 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 อ่ะอืมอ่ะกินไปค่อยๆกินไป
แต่ไม่ค่อยอร่อย
จะหายแล้วเนี่ยตันข้าง
โอ้โหม่อนคำใหญ่ไปหรือเปล่าลูกแบ่งครึ่งไป
เอานิดนิดเอานิดนิดเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวค่อยตัด
แบ่งทีละครึ่งเออแบ่งครึ่งหนึ่งเออตัดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งได้ไหม
แบ่งหน่อยลูก อืม
เอออ่ะเก่งมากอ่ะ
โอ้
อ้าม
เอ
เก่งมากเลย